Robot เอ บี บี ครับ ลูกค้าท่านใดต้องการ Robot งานเชื่อม งานพาเลทท้ายลายนะครับ เอ บี บี ติดต่อบริษัท LOT Automation ได้นะครับ ตอนนี้ Robot เอ บี บี ยกได้ สองร้อยสามสิบ กิโลนะครับ แล้วก็มี Robot ของคูก้านะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ครับ หรือว่าจะเข้ามาที่ออฟฟิศนะครับ มาดูสินค้าก่อนจะซื้อนะครับ มาดูสินค้าของจริงก่อนได้นะครับ